สำหรับชาวราศีมีน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่พลังชีวิตของคุณ ค่อยๆ พาคุณ กลับมาเชื่อมต่อกับหัวใจของตัวเอง อย่างอ่อนโยนและลึกซึ้ง คุณเป็นคนที่มีความรู้สึกละเอียด รับรู้อารมณ์รอบตัวได้ดี และมักแบกรับความรู้สึกของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แต่ปีนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความอ่อนโยนที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนเสมอ นี่คือปีของการกลับมาฟังเสียงภายใน และให้คุณค่ากับความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงใจ การงาน ในด้านการงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่คุณทำงานได้ดีที่สุด เมื่อคุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง คุณอาจไม่ใช่คนที่ส่งเสียงดัง หรือผลักดันตัวเองออกมาเป็นผู้นำ แต่คุณมีความสามารถในการมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม การงานจะก้าวหน้าเมื่อคุณเลือกงานที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน และไม่ฝืนใจตัวเองมากเกินไป คำแนะนำคือ ให้เชื่อความรู้สึกแรกของคุณ และอย่าละเลยสัญญาณจากหัวใจ การเงิน การเงินของชาวราศีมีนในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคง เมื่อคุณจัดการอย่างมีสติ ปีนี้เหมาะกับการวางแผนการใช้เงินอย่างอ่อนโยน ไม่กดดันตัวเอง และไม่ใช้เงินเพื่อหลีกหนีอารมณ์ เมื่อคุณมีสติในการใช้เงิน การเงินจะค่อยๆ สร้างความอุ่นใจให้คุณอย่างเงียบๆ ความรัก ในเรื่องความรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ปลอดภัย และไม่ตัดสิน คนโสด มีโอกาสเจอคนที่เข้าใจโลกภายในของคุณ และให้คุณเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ คนมีคู่ ความรักจะเติบโต เมื่อคุณสื่อสารความรู้สึกอย่างอ่อนโยน และรับฟังกันด้วยหัวใจ คุณจะเรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การเสียสละจนหมดตัว แต่คือการดูแลกันโดยไม่ทำร้ายตัวเอง ธีมใจฟูของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่ทำให้ใจคุณฟูที่สุดในปีนี้ คือการได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ โดยไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องป้องกันตัว คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการอ่อนโยนกับตัวเอง คือพลังที่แท้จริงที่สุด Key Message ประจำปี เมื่อคุณฟังหัวใจของตัวเองได้ดี ชีวิตจะค่อยๆ นำทางคุณไปในทิศทางที่อ่อนโยนและเหมาะสมที่สุด จากตรงนี้ หากคุณอยากเข้าใจพลังงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในแบบที่ลึกขึ้น และเฉพาะกับตัวคุณมากขึ้น กดติดตามช่อง Oracle Club ไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการแยกอ่านพลังงานตามวันเกิด ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เพื่อให้คุณใช้ปีนี้ได้อย่างสอดคล้องกับหัวใจของคุณที่สุด